เอาละค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ก็คือว่าบอกก่อนว่าจะทำสาเหตุที่ซื้อเอ่อเอ่อ ชามให้น้ำอัตโนมัติเนี่ยก็เพราะว่า คิดว่าจะประหยัดเวลาในการเติมน้ำคือไม่ต้องเติมน้ำให้น้องเขาบ่อยๆก็คือคิดว่าพอเติมเนี่ยพอเราเติมน้ำปุ๊บอะน้ำก็จะมาขังอยู่ในนี้ใช่ไหมคะพอน้องเขาเลียเลียเลียเนี่ยน้ำจากข้างบนมันก็จะไหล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 ลงมาเรื่อยๆทำให้เราประหยัดเวลาในการ การต้องเติมน้ำเผื่อเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เวลาลองทดสอบการใช้นะคะ ก็คือว่าไอ้เราก็คิดว่าเนี่ย โอเคนะเติมน้ำเข้าไป เออ มันก็น่าจะขังขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงจุดนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ น้ำลองดูดีๆคือน้ำมันจะล้นออกตลอดเวลาค่ะก็คือจริงๆแล้วที่เราตอนซื้อมาเราคิดว่าพอเราเติมน้ำไปอะน้ำจะขึ้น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 มาเรื่อยๆตามหลักการที่เราที่เราเดาอะค่ะว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยพอมันเกิดแบบนี้ขึ้น เติมเท่าไหร่เติมเท่าไหร่ตรงนี้ก็ไม่เต็มไม่เต็มล้นออกตลอดเลยล้นออกตลอดเลย ทีนี้มันก็เลยไม่ต่างกับกับเอ่อชามข้าวธรรมดาที่เราใช้เติมน้ำอะค่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเราจะซื้อนี่มาเพื่ออะไรบ่นบ่นใหญ่เลยแบบทำไม เนี่ยค่ะลองดูให้ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ เติมเท่าไหร่มันก็ล้นออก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 เต็มตรงนี้หมดเลยล้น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 นะคะ ค่ะก็คือจริงๆนี่ก็คือลองให้ดูเฉยๆตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ก็คือลองลอง ถอดอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่น้ำไปแล้วก็แบบคว่ำชามตรงนี้เป็นเหมือนเป็นฝาแทนแล้วก็ มันพอคว่ำลงมาเหมือนเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมค่ะก็เลยคืออยากอยากให้ดูอะค่ะ ค่ะโอเคค่ะนี่ไงเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะคะค่ะขอบคุณค่ะ